สวัสดีค่ะ แนวทางเลขเด็ดนะคะ รวมทุกนอยของวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วนะคะ เมื่อวานเข้า เก้าห้า ค่ะ เมื่อวานนะคะไม่ได้ลงคลิปนะคะ ให้แต่ในห้องไลน์นะคะ เก้าห้า เข้ากาชาดและเข้านอยนะคะ ส่วนรูดแปดเข้าสามัคคี ส่วนรูดเจ็ดเข้าพัฒนาค่ะ เรามาดูใบใหม่กันเลยนะคะ เลขจะมี แปด ตัวนะคะ อย่าลืมกลับกันด้วยนะคะ เลขแรกได้แก่เลข หนึ่ง หก สอง สาม สอง หก สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า หก หก แปด และ เจ็ด แปด ค่ะ เลขจะมี แปด ตัวนะคะ สำหรับ สาม ตัวนะคะ ให้เล่น หก กลับเช่นเดิมค่ะ เลขแรกได้แก่เลข หนึ่ง หก ห้า สอง หก แปด และ เจ็ด สอง สาม เลขจะมี สาม ชุดนะคะ ชอบชุดไหนก็นำไปเล่นกันได้เลยค่ะ สำหรับสายเบิ้ลนะคะ ก็จะมี สาม ตัวเช่นเดิมค่ะ เลขแรกได้แก่เลข หก หก แปด แปด และ เก้า เก้า ค่ะ ใครชอบเลขเบิ้ลก็ตามกันได้นะคะ สำหรับสายรูดวันนี้นะคะ ให้รูด หก และ แปด ค่ะ ถ้าไม่มั่นใจว่าแอดจะจับให้ตรงไหมนะคะ ให้รูดเข้าไว้นะคะ สำหรับคลิปฮานอยก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ แอปปนุชก็ขอให้วันนี้นะคะฮานอยแตกทุกรอบนะคะ รับทรัพย์ก้อนใหญ่เข้าเด้งๆกันไปเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ใครที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ในการแชร์เลขให้ครั้งต่อไปวันนี้ แอปป้านุชก็ขอตัวไปแล้วค่ะ